ในเรื่องของสินเชื่อวันนี้บอกเลยว่าใครก็ตามที่อยากจะได้เงินก้อนโตๆสูงสุดคนหนึ่งเนี่ยให้ได้ถึง 50,000 บาท แล้วบอกเลยว่าการที่คุณจะมาสมัครหรือได้สินเชื่อจากที่นี่มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายจนเกินไป แต่ที่มันดูง่ายนะก็คือว่า หลากหลายอาชีพนะสามารถเข้ามาสมัครกับที่นี่ได้ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสสำหรับพนักงานประจำก็ได้หรือไม่ก็อาชีพอิสระก็สามารถสมัครได้ และสินเชื่อในวันนี้เนี่ยเป็นทั้งเงินก้อน และเขาเองก็บอกว่าเขาเป็นเงินด่วนด้วย เอาเป็นว่าถูกกฎหมายบ้านเมืองแล้วกัน ไม่ว่าเป็นสินเชื่ออะไรนะพนักงานประจำเนี่ยไม่มีความน่าห่วงเลยสักนิดเพราะยังไงเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะกู้ได้มากกว่าอาชีพอื่น แต่อาชีพที่น่าห่วงจริงๆเนี่ยก็คืออาชีพอิสระ ซึ่งในส่วนนี้บอกเลยว่าอาจจะต้องเข้มงวดกันสักนิดนึง คุณอาจจะต้องเล็งเห็นในเรื่องของเอกสารที่คุณมีเนี่ยมันต้องชัดเจน และที่นี่ถ้าคุณจะมาขอสินเชื่อเขาเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดนะในเรื่องของคุณสมบัติ อย่างแรกคุณจะต้องมีรายได้รวมที่ 15,000 บาท แล้วก็รายได้ของคุณก็ต้องเข้าบัญชีแบบสม่ำเสมอ คุณจะต้องมีเอกสารหลักฐานที่มาของรายได้ที่สามารถแสดงได้ด้วยนะ รวมไปถึงสถานะสินเชื่อของคุณต้องปกติดี ในส่วนนี้ไม่ต้องค้ำประกันแล้วก็เขาจะดูอายุเครดิตบูโรของคุณ 3 เดือนขึ้นไปด้วย ในส่วนนี้จะพิจารณาเป็นพิเศษด้วย บอกเลยว่าอาชีพอิสระถ้าคุณทำงานนี้จริงๆเนี่ยคุณทำงานมีรายได้ คุณสามารถจะกู้กับเขาได้ คุณมากู้เงินกับเขากับใครสินเชื่ออะไร นี่ก็คือพิโกเงินด่วนนะคุณคุ้นไหมเขาเองเนี่ยนะเรียกตัวเองว่าเขาเป็นสินเชื่อเงินก้อน และเขาเองก็เรียกตัวเองว่าเขาเป็นสินเชื่อเงินด่วน ฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเพราะว่าเขาดังอยู่ด้วยแต่ถ้าคุณไม่คุ้นไม่เป็นไรเขาคือพิโกเป็นพิโกไฟแนนซ์นั่นแหละ เป็นของบริษัทพิโกโซลูชั่นไทยแลนด์จำกัดซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในเครือเมตาคอร์ปอเรชั่นด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถืออยู่นะ พิโกเงินด่วนของเขาเนี่ย จะด่วนยังไงในเมื่อเขาอนุมัติแล้วเนี่ย รอการอนุมัติใน3วัน ทำไมต้องรอนานเพราะว่า พอคุณสมัครเนี่ยคุณจะต้องส่งเอกสารไปถึงบริษัท เมื่อเอกสารถึงก็จะมีการพิจารณาเกิดขึ้นซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน3วันทำการ ฉะนั้นใครที่อยากจะได้อะไรด่วนๆเร็วๆได้เงินไวเนี่ย คงจะไม่ชอบแล้วล่ะ แต่ ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครที่ไหนมันไม่ผ่านเนี่ยไปสมัครมาทุกที่เลยนะ ที่ที่มันดังๆใหญ่ๆเนี่ยแล้วสุดท้ายเราไม่ได้รับการอนุมัติ อยากให้คุณมาลองตัวนี้นะ ถือว่าเป็นสินเชื่อทางเลือกก็ได้ พิโกเงินด่วนมันอาจจะไม่ได้ด่วนสำหรับใครบางคน ฉะนั้นแม้ว่ามันไม่ด่วนเนี่ยแต่ดอกเบี้ยมันค่อนข้างถูกอยู่ที่ 2.99% ต่อเดือน คลังเองเขาก็รับประกันแล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็เป็นแบบลดต้นลดดอกด้วย ใครก็ตามที่กู้ที่ไหนไม่ผ่านก็เอามาเป็นสินเชื่อทางเลือกก็ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สินเชื่อตัวนี้ มีขั้นตอนการสมัครที่ง่ายมาก เป็นการสมัครผ่านไลน์ใช่ เป็นการสมัครผ่านไลน์ที่มันถูกกฎหมาย คุณก็กดสมัครหรือว่าแอดไลน์ไปที่ @pigoth พิมพ์ให้มันถูกแอดให้มันถูกตัวชีวิตคุณจะได้ไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้ ตอบคำถามข้อมูลใส่เบอร์โทรศัพท์ หากว่าคุณผ่านเกณฑ์การอนุมัติเบื้องต้นแบบนี้เนี่ยนะ คุณจะได้รับลิงก์แบบฟอร์มในเรื่องของเอกสาร คุณก็กรอกข้อมูลให้มันครบ พร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้อง จากนั้นเนี่ยคุณก็ส่งเอกสารตัวจริงทั้งหมด ตามที่เราเข้มงวดได้ติวได้บอกกันไปแล้วตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ย ส่งไปตามที่อยู่ของบริษัท จากนั้นให้คุณรอเลยว่าเอกสารคุณถึงพี่โกเงินด่วนเมื่อไรแล้วเนี่ย คุณก็นับไปรอผลไม่เกิน 3 วัน